พยายามจะอนุรักษ์ถ้าไม่อนุรักษ์ก็หม
อา
ดแน่นอน เพราะว่าตอนซื้อมาสภาพบ้านนั้นใช้ไม่ได้เลย
อืม
เป็นบ้านเก่าเก่าชนิดที่ว่ามันโทรม
ครับ
ทีนี้มาดูแล้วว่าเราจะซ่อมได้ไหมก็ปรึกษาหลายๆฝ่ายทั้งอาจารย์ทางเทคโนคณะสถาปัตยกรรม เขาบอกว่าทำได้แต่ต้องพยายามรักษารูปแบบเดิมไว้ คือเรียกว่า ซ่อมแซมไม่ใช่สร้างใหม่นะฮะแต่ต้องอนุรักษ์แบบรูปเดิมไว้เช่นทางนครนอกนี้จะทำเป็นแบบทรงปัญญา
อา ครับ
ส่วนนครในนี้จะเป็นแบบอาคารพาณิชย์จีน
อืม
เพราะเราก็ต้อง อนุรักษ์ไว้แบบเดิมก็เพียงแต่ว่าเราทำให้มันมั่นคงขึ้น
อืม
ให้แข็งแรงขึ้น
อืม อืม
แต่ทุกอย่างเนี่ยสภาพ อย่างกำแพงอะไรเนี่ยเราก็จะคงสภาพเดิมไว้
ครับ
เขาถามว่าทำไมมาลงทุนเยอะมหาศาลทำไมไม่ไปซื้ออาคารพาณิชย์ ทีนี้บอกว่าถ้าซื้ออาคารพาณิชย์ไม่จำเป็นต้องมาอยู่นครในนครนอกถูกไหม เราไปซื้อข้างนอก
อือฮึ
ราคาจะถูกกว่านะฮะซ่อมนี้ซ่อมไปเยอะเพราะไม้แต่ละอย่างเนี่ย
ครับ อืม
อย่างหลังคาแต่ก่อนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็นหลังคากระเบื้องเราก็ต้องไปทางสิงหนคร ไปที่โรงงานเผากระเบื้อง
ครับ
มีคนแนะนำว่าให้ไปเอามาจากอ่างทองทีนี้ อาจารย์ที่เทคโนบอกถ้าอ่างทองเขาเผามาเนี่ยสีมันจะเรียบเหมือนกันหมด
อืม
แต่ถ้ามาที่สิงหนครที่โรงเตาเผาเขาเผากระถานนี่ไปดูด้วยตัวเองเลย สีมันก็จะเป็นแบบธรรมชาติ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อา
แดงมั่งดำมั่งสีเหลือบเหลือบมั่งมันก็จะดูโอเคกว่าส่วนพื้นนี่เป็นพื้นตั้งแต่สมัยเขาบอกว่าขนมาจากเกาะยอเราก็จะไม่เปลี่ยน
อืม ครับ
ทุกคนมาดูเขาบอกว่าออนไลน์นี้ใช่แล้วมาจากเกาะยอเช่นนั้นแผ่นอย่างนั้น
อืม อืม
เราก็จะดูแลไว้อย่างดี
อา
นะฮะ คือทุกอย่างพยายามให้เหมือนแบบเดิมมากที่สุด นะฮะ
กี่ปี
บ้านหลังนี้เจ้าของบอกมาเลยนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้อายุ120 ปี แล้วก็เราก็จะมาทำการขุดเพื่อจะซ่อมบางส่วนไปเจอ
อืม
รากฐานกำแพงเมือง
รากฐานแรง
เราก็ไม่รู้นะฮะทีนี้อาจารย์จเร
ครับ
แกมทรศรีวิชัย แกก็มาดูแล้วมีอาจารย์จากรู้สึกจากเชียงใหม่หรือเชียงราย
ครับ
เขามาประชุมแล้วก็มาดูเขาบอกว่านี่คือรากฐานกำแพงเมืองให้เก็บไว้
ครับ
อย่าถม
อืม
แล้วก็ ให้คนรุ่นหลังเขาได้มาดูว่านี่คือรากฐานกำแพงเมืองมันจะต่อเนื่องมาจากหลังแบงก์กสิกรที่กำลังซ่อมอยู่ตอนนี้
อืม ครับ
ที่กรมศิลป์ทำอยู่
อ่าฮะ
มันจะต่อเนื่องยาวไปถึงประตูเมือง
ถูกเมือง
แต่บางบ้านที่ก็ไม่ได้ขุดก็ไม่เจอ
อ่า
อันนี้โชคดีว่าเราเจอเขาก็บอกว่า ให้ไปทำกระจกอะไรเนี่ยมาปิด
ครับ
เราก็ลงทุนอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
เอากระจกมาปิดเพื่อจะให้เขาเห็นว่านี่คือรากฐานกำแพงเมือง
อืม
แล้วทางมทรศรีวิชัยก็ทำเรื่องมาให้ทำสตอรี่มาติดว่า ความเป็นมายังไง
ใช่
กำแพงเมือง
อ่าฮะ
เราก็ได้รู้ เสียแต่ก่อนก็มีขายข้าวต้มไม่ได้ขายข้าวต้มปลาขายก๋วยจั๊บแล้วก็ขายข้าวหมูแดงข้าวมันไก่
ครับ ครับ
ทีนี้มาอยู่ที่นี่ปั๊บเราก็คิดว่าสงขลานี้น่าจะเป็น ปลากระพงมันขึ้นชื่ออยู่แล้วปลากระพงเกาะยอมาอร่อยที่สุด
อืม อืม
คุณไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่สงขลา ถูกไหม
มันยังไงมันอร่อย
เนื้อปลาคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราได้ปลาเบ็ดบางคนก็ไปตกเบ็ดที่หัวเขื่อน
อืม ครับ
ตัวนึง 5-6 โลอย่างเงี้ยเนื้อมันจะแน่น
ครับ อืม
เนื้อหวาน
ครับ
เวลาเรามาเล่เนื้อปลาเนี่ยมันจะเวลเวลเวล นั้นเวลาทำข้าวต้มปลาเนี่ยเนื้อจะอร่อยมากแต่ของเรานี่เลี้ยงก็จริงแต่เลี้ยงในทะเลที่เกาะยอเห็นไหมกระซังเห็นไหมมันก็ว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหมมันก็ว่ายไปว่ายมามันก็เนื้อมันจะอร่อยกว่า
อ๋อ อ๋อยออ่า อ่าอ่าอ่า
ถึงก็บอกปลาสองน้ำสามน้ำอะไรได้เนี่ยมันอร่อย
อืม
แล้วปลาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะของนั้นชนิดนี้
ครับจะสืบทอดยังไง
เนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่เพราะว่า ตอนแรกก็คุยกับลูกว่าเราอายุ70แล้วเราก็ยังไม่อยากทำนะ
อืม
จะเลิกแต่นี้ลูกสองคนเป็นหมอหมดเขาก็คงจะไม่มาทำ
อืม
อาหาร เราก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงอยู่ตอนนี้
อืม นะ
อาจารย์ว่ายังไงดี
น่าเสียดายนะเจ๊นะสิ่งที่เจ๊ทำมาทั้งชีวิตเนี่ยนะสถาปัตยกรรมอย่างนี้ที่ดำรงอยู่คู่เมืองสงขลาเนี่ยมันต้องคู่อยู่ไปตลอดไป
อืม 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 เนี่ยกำลังคิด
กับสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของเจนิที่เจนิสามารถทำให้ข้าวต้มปลาของเจ๊ดังไปทั้งประเทศเนี่ยตรงนี้หยุดไม่ได้
อืม อ่า
มันกลายเป็นศิลปะ ของเมืองสงขลาไปแล้ว